จากตอนที่แล้วนะคะ หลายคนตื่นเต้นค่ะ การค้าแบบไม่มีหน้าร้านดีเหลือเกินค่ะ ดีทั้งต่อธุรกิจดีทั้งต่อตัวลูกค้าเองค่ะอ่าทีนี้ก่อนที่จะมาแนะนำให้รู้จักนะคะ ว่าเราจะทำการค้าแบบไม่มีหน้าร้านออฟไลน์ออนไลน์ยังไงบ้าง เรามาฟังก่อนค่ะว่าทำไมมันถึงสำคัญนะคะอ่ะบิวตัวเองกันอีกนิดนึงนะคะ ธุรกิจจะเติบโตด้วยการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทำไมมันถึงมีความสำคัญมากในยุคแบบนี้นะคะ ลองมาดูคำตอบในคลิปนี้ค่ะนะคะ มันมีปัจจัยค่ะที่ส่งผลต่อการเติบโตของการค้าแบบไม่มีหน้าร้านนะคะ ปัจจัยแรกค่ะ ปัจจัยแรกเรียกว่าพฤติกรรมการซื้อค่ะ เรามีพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปค่ะ เรามีการใช้สื่อสังคม ใช้อินเทอร์เน็ต ใช้สมาร์ทโฟนเพิ่มมากขึ้นค่ะ จากตัวเลขการสำรวจของ อี ดี ที เอ นะคะ ซึ่งสำรวจการใช้สมาร์ทโฟน และการใช้อินเทอร์เน็ตของคนไทย เชื่อไหมคะ คนไทยอยู่ใช้เวลาอยู่กับสื่อสังคมและอินเทอร์เน็ตมากถึง สิบ ชั่วโมงต่อวันค่ะ โอ้โห เรียกว่าสายตาแทบไม่ได้ละออกจากหน้าจอเลยค่ะ ในบางทีเนี่ยก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ คนเรามีเวลาอยู่แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเองเนาะ <laughs> เรานอน แปด ชั่วโมงละนะคะ แล้วก็ต้องทำงานอีก แปด ชั่วโมงนะคะ เราเอา สิบ ชั่วโมงออนไลน์มาจากไหนนะคะ แสดงว่าชีวิตเราเนี่ยออนไลน์อยู่ตลอดเวลานะคะ เรียกว่าเป็นทั้งการพักผ่อนและเป็นการทั้งทั้งการทำงานของเราเลยก็ว่าได้ ดังนั้นแน่นอนค่ะ การใช้การซื้อผ่านอินเทอร์เน็ตก็มากขึ้นค่ะ ผ่านสื่อสังคมก็มากขึ้น จนมีคำว่า e-commerce social commerce เกิดขึ้นนะคะ เพราะเราใช้เวลาอยู่อย่างเยอะอย่างนี้นี่เองค่ะ แล้วยังไม่รวมถึงเรื่องของการขนส่งนะคะ ที่สะดวกมาถึงที่บ้านนะคะ ตรงนี้เองเป็นสาเหตุที่ทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคนิยมซื้อของแบบไม่มีหน้าร้านมากขึ้น นี่ยังไม่รวมถึงปรากฏการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาส่งผลให้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ นี่เป็นปัจจัยทางสังคมที่ส่งผลต่อการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของการค้าแบบไม่มีหน้าร้านค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจด้วยค่ะ ศักยภาพนะคะ ทางการตลาดที่เกิดขึ้นนะคะ จากเสรีการค้าค่ะ พูดอย่างนี้อาจจะอธิบายง่ายๆค่ะ คือเดี๋ยวนี้เราสามารถสั่งซื้อของจากต่างประเทศเข้ามาได้ง่ายๆ รวมถึงขายของไปต่างประเทศได้ง่ายขึ้นค่ะ เสรีทั้งการค้าและการขนส่งที่เกิดขึ้นนะคะทำให้มนุษย์มนุษย์เราเนี่ยมีความสะดวกสบายในการซื้อหา นะคะ และรวมถึงนะคะสามารถสั่งซื้อของจากต่างประเทศเข้ามาใช้ได้ วันดีคืนดีอยากจะได้ของจากจีนง่ายมากเลยค่ะ เปิดแอปพลิเคชันแล้วก็สั่งเลยค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเราทำไม่ได้ นี่คือการเติบโตของเศรษฐกิจค่ะ ที่เราส่งผลให้เกิดการแพร่หลายมากขึ้นนะคะ ของการค้าระหว่างประเทศนะคะ ยังไม่รวมถึงเรื่องของการขนส่งที่สะดวกสบายทำให้เศรษฐกิจมันแบบมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ การค้าแบบไม่มีหน้าร้านเติบโตมากขึ้น และนอกจากนี้ยังมีเรื่องเทคโนโลยีด้วยนะคะ ที่เข้ามาส่งเสริมทั้งเทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกในคลิปที่แล้วค่ะ เรากำลังก้าวเข้าสู่ ห้าจี ค่ะนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ในราคาถูก เราสามารถใช้สมาร์ทโฟนได้ในราคาไม่แพง ทำให้ตอนนี้นะคะต้องเรียกว่าเบอร์โทรนะคะทุกคนมีเบอร์โทรศัพท์มือถือทุกคนมีสมาร์ทโฟนนะคะเรียกว่าการแพร่กระจายของสมาร์ทโฟนเนี่ยเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะในคนไทยทุกคนเนี่ยแทบจะมีสมาร์ทโฟนใช้กันหมดเลยค่ะพวกนี้เป็นโครงสร้างค่ะที่รองรับให้การค้าแบบไม่มีหน้าร้านเติบโตมากขึ้นโดยเฉพาะการค้าแบบไม่มีหน้าร้านออนไลน์ค่ะเติบโตมากขึ้นจากปัจจัยเหล่านี้ค่ะอยากจะบอกได้ว่าเป็นเทรนด์ใหม่ที่เราไม่สามารถมองข้ามได้ในการทำธุรกิจเลยค่ะแต่อย่างไรก็ดีนะคะไม่ได้บิ้วให้เราแบบโอ้โหแบบพองฟูอย่างเดียวนะคะมีข้อควรระวังด้วยค่ะคือธุรกิจต้องเตรียมตัวในการจัดการความเสี่ยงด้วยนะคะถ้าเปิดการค้าแบบไม่มีหน้าร้านขึ้นมาต้องระมัดระวังความเสี่ยงในเรื่องของเราต้องทำให้ถูกกฎหมายค่ะนะคะเราต้องไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะคะเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีกฎหมายป้องกันการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลออกมาแล้วนะคะหรือ พี ดี พี เอ นะคะเราต้องระวังเรื่องนี้รวมถึงความเสี่ยงในการชำระเงินของลูกค้าค่ะเราต้องปกป้องให้เขาได้นะคะต้องไม่ละเมิดเรื่องนี้นะคะต้องระมัดระวังนะคะหลายธนาคารเคยถูกแฮ็กโจรกรรมนะคะออนไลน์ไปนะคะหรือร้านค้านะคะที่ถูกโจรกรรมออนไลน์ไปนะคะเอาข้อมูลบัตรเครดิตนะคะที่ได้จากลูกค้าถูกเอาออกไปนะคะพวกนี้กลายเป็นความรับผิดชอบทางสังคมที่เราต้องมีมากขึ้นเราต้องระมัดระวังเราต้องจัดการใช้มาตรการความปลอดภัยให้มากขึ้นค่ะและรวมถึงตัวลูกค้าเองนะคะต้องมีความรู้ความสามารถในการใช้ ในการซื้อนะคะของผ่านการค้าแบบไม่มีหน้าร้านด้วยค่ะนะคะจนบางคนเขาบอกว่าต้องมี literacy นะคะในเรื่องของการซื้อของแบบไม่มีหน้าร้านแบบนี้ว่าเราจะซื้อยังไงซื้อจากผู้ขายที่เราต้องไว้วางใจได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะหน่วยงานภาครัฐนะคะต้องก้าวเข้ามีบทบาทมากขึ้นในการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะนะคะซึ่งในหนังสือจะเขียนไว้ชัดเจนนะคะมีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างมีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องบ้างที่จะคุ้มครองให้ผู้บริโภคได้รับสิทธิ์นะคะไม่ว่าจะเป็นได้รับสินค้าบริการที่มีมาตรฐานนะคะแล้วรวมถึงนะคะไม่ถูกละเมิดสิทธิทางทางทางบุคคลนะคะที่แบบข้อมูลเราไม่ถูกนำไปใช้นะคะในทางที่ไม่ชอบนะคะแล้วนอกจากนี้หน่วยงานภาครัฐต้องจัดทำเรื่องของการเก็บภาษีอากรการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการค้าแบบไม่มีหน้าร้านให้ถูกต้องด้วยค่ะพวกนี้ก็เป็นข้อที่เราต้องระมัดระวังทั้งฝั่งผู้ประกอบธุรกิจฝั่งลูกค้าและก็ฝั่งหน่วยงานภาครัฐค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะคลิปหน้าค่ะเริ่มต้นด้วยการค้าแบบไม่มีหน้าร้านออฟไลน์ค่ะ